แชร์สนั่นคำพูดสรยุทธพูดแทนใจคนจองโมเดอร์นาทั้งประเทศ แชร์สนั่นทั่วโลกออนไลน์พูดแทนใจคนทั้งประเทศกับข้อความของสรยุทธสุทัศนะจินดาว่าด้วยเรื่องของประชาชนจำนวนมากที่ยอมควักเงินตัวเองเพื่อสั่งจองวัคซีน mRNA แต่ผ่านมาแล้วหลายเดือนก็ยังไม่ได้ฉีดสักเข็มโดยเพจ เฟซบุ๊ก สรยุทธสุทัศนะจินดากรรมกรข่าวระบุว่าคนจองโมเดอร์นาที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะได้เมื่อไหร่คงกลุ้มใจอยู่แม้องค์กรเภสัชจะบอกว่าล็อตแรกจะทยอยเข้ามาตุลานี้แต่ไม่รู้จะถึงคิวเราหรือเปล่าอุตส่าห์ประคองตัวมาจนถึงตอนนี้ไม่นับถ้าไม่ได้คิวจะฉีดอย่างไรถ้าบังเอิญไปฉีดยี่ห้ออื่นมาก่อนแล้วแม้กระทั่งถ้ารอบูสต์เข็มสามควรจะรอโมเดอร์นาหรือตัดใจรับแอสตราเซเนกาไปเลยเงินก็จ่ายเองแท้ๆความแน่นอนกลับน้อยที่สุดส่วนด้านแฟนๆชาวเน็ตต่างเข้ามากดไลค์คอมเมนต์กันเพียบอาทิคุณสรยุทธพูดแทนใจทุกคำพูดหมดเลยค่ะทางนี้ก็รอและรอจนตอนนี้ยังไม่ได้แม้แต่เข็มแรกค่ะจริงที่สุดค่ะรอแบบลมๆแล้งๆพูดแทนใจทุกคำเลยค่ะคุณสรยุทธเงินเราชีวิตเราแท้ๆกลับอยู่ในมือคนอื่นหาความมั่นใจไม่ได้เลยกับรัฐบาลชุดนี้งมเข็มในมหาสมุทรยังง่ายกว่าอีก ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ